สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษพิเศษเฮากลับมายามบ้านแฟนเก่าเฮาทุกคน
มือสันวัน
แล้วก็นี่ก็ตากล้องของเฮาก็คือนี่เทียบเบิ่ง
มือสีวันงาม
อะไร
ฮัลโหล
อ๋อดำๆแล้วก็
คือหาบ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้วเนื่องจากว่าอยู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่ว่ามันมีต่างคนต่างมีภาระของไผของมันน่ะนะก็เลยว่า
ฉันไม่มีภาระ
บ่ค่อยได้เห็นหน้ากันอันนี้ก็มักเดินทาง บ่แม่นคนอื่นคนไกลเนาะก็คือ นี่แฟนฉันเอง
ฉัน ไม่มีภาระสบายดีทุกคน
คิดถึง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 
อย่าดราม่าอย่าดราม่าเด้อตากล้องมื้อนี้คือเมีย
แฟนเก่าเขา คือไม่ยามน้องมิโต้
ครับ
บ่ได้เห็นกันดนแล้วล่ะ
ครับโอ้ย
คือที่จริงอยู่บ้านเดียวกันเด้
เขาจะคอมเมนต์ด่าว่าบ่ต้องว่าครับว่าซั่น
เป็นหยัง
มันคือผู้ชายมันคือแบบ
ค่ะ
เออนะฮักได้ว่า
แต่อันนี้มักเว้าครับเพราะว่าออกแนวแบบห้าวๆหน่อยหนึ่ง
นี่บอกนี่
คือที่จริงอยู่บ้านเดียวกันเนาะแต่ว่านี่ห่างกันบ่ฮอด200บ่ฮอด200เมตร
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่า
แต่บ่ได้เห็นกัน
บ่ค่อยได้เห็นกันอันนี้ก็บ่อยู่อันนี้ก็บ่อยู่
อยู่สวนอยู่สวนเนี่ยอยู่สวน
อันนี้ก็เดินทางตลอดอันนี้ก็หาไปเวียดนามกับอ้ายอันแน่มาเนาะหามาฮอดเดี๋ยวนี้แล้ว
ใช่ครับ แม่นแล้ว
ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาพอดีมื้อนี้เป็นมื้อที่
มื้อสันวันดี
มื้อสันวันดี
มื้อสีวันงาม
มื้อสีมันงาม
มือออกพรรษา
เข้า
มื้อออด
เอ้ยเข้า
พรรษา
เข้ามื้อเข้าพรรษา
พรรษา
ก็เลยว่าได้เห็นหน้ากันสิมาทักทายเป็นจั่งใดชีวิตทุกมื้อนี้
แม่น ดีมาก
ดีมากเรื่
ดีมา
องชู้เรื่องแฟนนี่เป็นจั่งใด
ก เอาพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน
บ่ฟ้าวเนาะบ่รีบบ่รีบเนาะ
บ่ฟ้าวบ่รีบ ให้เวลาตัวเองสัก3-4 ปีเพราะว่า ทุกมื้อนี้อยู่คนเดียวก็รู้สึกว่า enjoy กับชีวิตแล้วก็
อ๋อมีความสุขอยู่แล้ว
มีความสุข
ถ้าจะมีผัวทั้งทีต้องให้ดีกว่าที่อยู่คนเดียว
มากๆแฮงๆเฮ็ด แม่นแล้วต้องแม่นคนที่แบบว่า
แม่นบ่
support เราได้ support ในที่นี้คือบ่แม่น support เงินคำแต่ว่า support ความรู้สึก
อืม
support ในด้านที่แบบว่า
เบิ่งแยงหัวใจได้
แม่น support ในเรื่องความรู้สึกแล้วก็ ให้เรา มีอารมณ์ที่ดีในแต่ละวันบ่แม่นมีเงินมีคำหลายๆเนาะเพราะว่า
บ่จำเป็นเนาะ
แม่นเพราะว่าคนมีเงินมีคำหลายๆ
ขอเพียงแต่ว่ารักเรา บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราดูแลเองเนาะ
ฮักเราดูแลซึ่งกันและกันบ่แม่นเราดูแลเขาฝ่ายเดียว
เอา
ดูแลซึ่งกันและกัน
เอาสมมุติว่าถ้าเอาผัวมานี่ต้องไปอยู่นำผัวหรือว่ามาอยู่พี่
อ่า
ตามคิดนะ
ตามคิดนี่
ถ้าว่า
เราอยู่ไสก็ได้คันถ้าอยู่ไสแล้วมีบ่อนทำมาหากินเรา บ่จำเป็นต้องระบุว่าอยู่นี่อยู่นั่นแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเราก็อยู่ใกล้ๆแม่เพราะว่า อยู่เรือนก็บ่มีไผหั้นนะ
แต่ว่าชีวิตจริงมันก็ เว้าบ่ได้เนาะ
แม่นชีวิต
มีแต่ฮอดมื้อมาแล้วก็ คือบ่หมายความว่าให้บ่อยู่นี่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราไปๆมาๆก็ได้
ไปๆมาๆได้
เนาะอยู่ทางนี้ได้ไปอยู่ทางพู้นได้เนาะ
แม่น
ขอเพียงแต่ว่าบ่ได้มีงานบ่ได้มีเวียกให้เราเฮ็ดแล้วก็อยู่หั้นแม่นบ่
แม่นแม่นใช่ครับ
แม่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เป็นจั่งใดสถานะหัวใจ
ครับ สถานะหัวใจตอนนี้โสดอยู่ในโหมดมีคนลม
อ๋อแต่ว่าบ่ถึงขั้นเป็นแฟนกัน
มีที่ฮักหลายคน
ฮะ
บ่ถึงขั้นเป็นแฟนแต่ว่า
บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นแฟนแต่ก็คุยเพื่อบ่ให้ตัวเองแบบเขาเอิ้นว่าจั่งใด
มีคนคุยอยู่แม่นบ่ ก็มีคนลมอยู่
เหงา
อืม
บ่แม่นเหงาเดะบ่ได้แก้เหงาบ่ได้เห็นไผแก้เหงาแต่ว่าบ่ได้เห็นไผเป็นที่แก้เหงาแต่ว่าในที่นี้คือเราก็บ่ได้ปิดกั้นแต่ก็บ่ได้พยายามที่จะมีก็ได้บ่มีก็บ่เป็นหยังหั้นนะก็เลยลมๆไผเข้ามาก็ลมๆทำความเข้าใจหลายกว่า
เออบ่เสียหายหยังเนาะ
บ่เสียหายบ่มีหยังเสียหาย
อย่างน้อยก็มีคนลมเนาะ
อย่างน้อยก็ไปกันบ่ได้ก็เป็นหมู่กันเป็นคนรู้จักเป็นอ้ายเป็นน้องกันไปเออ
เออเป็นหมู่เป็นคู่เป็นคนรู้จักเป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ได้บ่เป็นหยัง
เป็นอ้ายเป็นน้องกันไป
<laughs>
บ่ได้รำวงก็แล้วแต่ได้กินข้าวปุ้นก็พอไปกินข้าวปุ้นอยู่งานเขาข้าวปุ้นโซล่อโฮจูโซ
อืม เดี๋ยว
ไปกินโฮจูโซอยู่งานเขาก็ได้
เพียงได้ล้มกันก็มื้อหน้า เขาสิเอาผู้เอาสิเอาเมียมีหยังก็เอ้าเราได้ไปกินได้ไปเลี้ยงขาหมูเด้
เออแม่น
ได้บัตรเหมาเด้
แม่นแนวนั้นโอ้ได้ไปกินข้าวปุ้นหยังว่า
แม่นบ่ อืม แต่ว่าบ่หมายความว่าบ่ได้ปิดกั้นตัวเองเนาะ
บ่ปิดกั้น
ก็หาคนดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่แม่นบ่
แม่นแล้วก็ทุกมื้อที่ คนเข้ามาร่วมก็จะเป็นคนดีๆในระดับหนึ่งที่แบบว่าในระดับที่แบบว่าเราไปกันได้หั้นนะ
อาๆ
อืม ก็บ่ถึงขั้นว่า บ่ถึงขั้นว่าเป็นคนบ่ดีเป็นคนบ่ดีในที่นี้คือเขาก็บ่ติดการพนันบ่ติด แนวมึนเมาต่างๆนานาแนวในสิ่งที่บ่ดีหั้นนะ
เออ อาๆ
แต่ว่าเขาก็บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวย ก็คือได้เว้าไปแหละ support เราความรู้สึกได้ก็พอแล้ว
เรื่องเงินเรื่องคำก็ไปหาเอาข้างหน้านำกันเนาะ
แม่น แม่นเขาก็เป็นคนบ่มีเราก็เป็นคนบ่มีก็ส่ำๆกัน
อืม
ในโหมดที่แบบว่าเป็นหมู่กันไปก่อน
คือที่จริง เฮาหลายคนหลายคนตอนบ่มีเสาคู่นะ
แฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่า
ตอน บ่มีเสาคู่นี่นี่แฟนเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนเป็นแฟน
<laughs> บ่แม่นเนาะที่จริงเป็นแบบว่าคนฮักแพงคนฮักคนแพงกัน
แม่นเป็นน้องสาวคนหนึ่ง
ตอนเป็นน้องสาวผู้หนึ่งเลยแบบว่าเป็นแบบว่า มาอยู่บ้านนี่แรกๆบ่รู้จักไผนี่เลยครั้งแรกเลย
แม่แม่
นี่ผู้นี้เป็นผู้พาไปนี่ไปนั่นไปแนะนำผู้นี้ผู้นั้นบ่รู้จักไผ
เล่าให้ฟังหน่อยสิครั้งแรกที่รู้จักกันยังไง
ครั้งแรกที่รู้จัก สาวเออมิโต้ก็คือตอนอยู่เวีย
สาวเออวิโต้
ตอนอยู่เวียดนาม ตอนอยู่เวียดนามเนาะ
เออ
อันนี้จะเรียนทางเหนือเขาจะเรียนทางกลางหน่อยหนึ่ง
แม่น แม่น
แปลว่าอยู่ห่างกันอยู่แต่ว่าไปเรียนเวียดนามนำกันเนาะ
แย่
แล้วก็ฮู้มาจากน้องชายผู้หนึ่งว่า อันนี้อยู่บ้านอันนี้นะ
ครูแสงคำแม่นบ่เออๆๆๆเออ
เออในครูแสงคำมันน่ะเป็นผู้แนะนำมา พอดีพ่อแม่นี่ย้ายมาอยู่พี่แต่ว่าเราบ่ได้มาเทื่อนะ
แม่น
วันนี้อยากมายามบ่ฮู้ทางกลับบ้าน
อืม
ก็เลยว่าแชตไปหาผู้นี้ สบายดีเจ้าเป็นคนเมืองเมืองบ่แม่น
เจ้าอยู่บ้านโพนสว่างบ่
แบบว่าสืบประวัติคือแบบว่า <laughs> ตำรวจแล้วก็ญาติเนาะ ถามเบอร์ก็บ่ให้อีกอะลูขี้คุยขนาด
<laughs> บ่ช่วงนั้นนี่เขาเจ้าอัน จะมีอันกระแสว่าไผโทรมาแบบเบอร์แปดโต
แปลกๆเออ
เออเลข แปลกๆหรือว่า เพราะว่าตอนนั้นเราจะมีแค่7โตแม่นบ่เลขเบอร์โทรลาวนะ
อืมๆแม่น
แล้วก็เราก็จะย้านเนาะบ่กล้าเอาเบอร์ให้ไผแล้วก็ไผโทรมาก็บ่กล้ารับแบบนั้นน่ะ
อา
อืม
เป็นปีแรกเนาะปีสองตอนเข้าสายปีหนึ่งแล้วตอนนั้น
แม่น แม่นๆเข้าสายปีหนึ่ง
แล้วเรามาเจอกันอยู่พี่เนาะมาเจอกันอยู่
งานดอง
งานดองเนาะเห็นอยู่ เห็นนี่ แบบว่าบ่เบิ่งเรา แต่ว่าเราเบิ่งเห็นแล้วเราเห็นแล้วแหละ
รู้แล้วว่าแม่นน้อง
อืม รู้ว่ามันเป็นน้องแล้ว เห็นทำอิฐนี่เห็นใส่ชุดหนึ่งอยู่แล้วมาเปลี่ยนชุดแล้วไป นี่จื่อฮอดปานนั้นนะ
เออๆใส่ชุดอันสีม่วงแล้วมันอึดอัด <laughs> แล้วมาเปลี่ยนชุด
เออๆๆแล้วก็รู้จักกันเห็นหน้ากันมื้อแรกนั้นเลย แล้วก็รู้สึกดีรู้สึกดีเพราะว่าเป็นคนลมเก่งอยู่แล้วเป็นคนแบบว่า
ร่าเริงร่าเริง
อัธยาศัยดีนะเข้าคนได้ง่าย ก็เลยว่าแต่นั้นมาเนาะ จักปีแล้วตอนนี้
โอ้
2016 16
14 15 เออ 15 16น่ะ
16 16 อืม
10
16นะ
16 17 18 19 20 21 22 23 8ปี
8ปีผ่านไปแล้วจากที่ตอนนั้น
บอกเลยบอกเลย
<laughs> ผมอันนี้ยุ่งๆแล้วก็มีเปรี้ยวใหญ่ๆนะตอนนั้นนะเดี๋ยวนี้หายแล้ว
ยังอยู่นะ
นี่ๆๆแต่บ่แต่กี้บ่เป็นอย่างนี้
<laughs> อยู่นี่
หน้าโซมๆยังประจำบ่ยังบ่มาเทื่อตอนนั้นน่ะ
แม่นแม่นแม่นเอาบอกเลยบอกเลยแม่น
โซมๆอยู่ <laughs> โซมๆแล้วก็อาลียังน้อยอยู่ตอนนั้นนะอาลีเนาะ
บอกเลยจะเจอ
<laughs>
ดำๆที่จริงตอนนี้ก็ดำอยู่เนาะแต่ว่าแค่
บ่แต่ว่าเป็นสาวขึ้นแล้ว ตอนนั้นยังน้อยอยู่ตอนนี้ผ่านมา 8-9ปีก็ถือว่าโอ้แต่ละคนก็แบบพอกลับมาก็
เท่าแล้วเท่าแล้ว <laughs> ฮะ
มีหน้าที่ของไผของมันเนาะ โอกาสที่ได้เห็นกันก็บ่มีนี่แหละว่างๆก็มาหากัน แต่ก็สมัยนี้มีโทรศัพท์เด้
แม่น แชตหาตลอด
มีหยังก็แชตหากันโทรหากันบ่เป็นหยังนะ นี่
ก็ จากวันนั้นสู่วันนี้เปลี่ยนไปหลายอย่างเลยอืม
แม่น หน้าตาก็
หน้าตาก็เปลี่ยน
เป็นสาวขึ้น <laughs> แม่นบ่
สวยขึ้น
เฒ่าแล้ว
มาฮอด มาฮอดมื้อแรกแล้วก็ หลังจากที่กินดอกแบบว่ารู้จักกันเห็นหน้ากันมื้อนั้นแล้วก็มื้อต่อมาก็ไปเล่นเก็บน้ำของเด้
แม่นแม่นแม่น
ไปกับอาลีแด่เนาะ
ไปกับอาลีอืม
เออ
แต่ว่าอาลีหลักกลับก่อนแม่นบ่
ยังจื่ออยู่ เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิส่งสิให้เบิ่งวิดีโออยู่นี่
เออให้เบิ่งวิดีโอติ๊ง
มี ติงนี่เด้อ หน้าตานี่โอ้
บ่เป็นเลย
ตัวดำๆได้เนาะ <laughs> ก็เห็นรูป
ตัวดำๆตอนนั้นน่ะ ตัวดำๆบ่อนเราไป บ่อนเราไปหั้นแหละคือว่าอ้ายให้เบิ่งอยู่
เออแล้วกล้องก็บ่ดีเด้ตอนนั้นน่ะเนาะ
แม่น
กล้องก็จะเป็นกล้องที่เออ
ใช้ กล้องโทรศัพท์ซื่อๆ
อืม
แล้วก็เลย ยอกดำๆได้ เนาะบ่แม่นบุลลีเด้นะ
เออ เออ บ่บูลลี่
อืม แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ค่อยได้อยู่เฮาก็พอมีลูกมีเมียมีครอบครัวมากะ
แม่น
โอกาสแบบว่าสิได้ไปเฮฮาปาร์ตี้คือแต่กี้มันก็จะยากหน่อยหนึ่งน้อยลงเนาะ
น้อยลง มีความรับผิดชอบหลายขึ้นแม่นบ่
มีแบบว่าภาระมันหลายขึ้นเด้ต้องได้รับผิดชอบ
อืม
มีอันมีน้องมิโต้เช่นกันเพราะว่า ช่วงนี้ก็เดินทางเนาะ
แม่นหาก็ไปออกทริปมา
เดินทาง เฮ็ด YouTube แล้วก็มันก็ได้เดินทางไปมาๆอยู่แล้วก็นี่แหละเนาะ
แม่น
โอกาสบ่ค่อยได้พบกัน
หลังๆมานี่แม่บ่สบายเด้ก็เลยว่า
แล้วก็แม่บ่สบายได้หาก็ไปเอาค้ำไปไทย
อืม
มาเดือนนี้เนาะเดือน
เดือนเดือนที่ผ่านมานี่
ต้นเดือน ไป 2-3 เทื่อแล้ว
จะว่าดีแล้ว
เดี๋ยวนี้ดีละก็ดีใจนำ
ครับ
ดีใจนำอภิซื้อ
ครับ โอ้
<laughs> ที่จริงนี่พี่น้องมิโต้นี่มี4คนเด้
มีสี่คน
แต่ว่า อย่างที่บอกไปแหละหลายๆคนก็ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่นหมดอะนะ
อืมไป
ยังเหลือแต่มิโต้เฝ้าแม่เฝ้าบ้านเนาะ
เป็นสาว
<laughs>
<laughs> แต่ละคน
เลี้ยงแม่เลี้ยงแม่
แต่ละคนไปหมดเนาะอยู่บ้านก็เหงาเหงา
เนาะ แล้วก็แบบอย่างที่พูดมาหลายๆแบบรุ่นเดียวกันก็ส่วนหลายก็เอา
เอาหมดแล้ว
ผัวเอาเมียหมดเนาะ
เอาผัวเอาเมียหมดแล้วลูกหนึ่งลูกสองอืม
เฮาสิบ่มีแบบว่าบ่มีหมู่หั้นนะ
อืม
คือกัน มันอันนี้คือ
มี
แบบว่ามันเป็นเวียกอันแบบว่าเป็นปัญหาอันหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าเราไปเรียนกลับมานะ
แม่น
เพราะว่าคนอยู่บ้านส่วนหลายเขาจะเอาผัวเอาเมียแต่เช้าเนาะ
แม่นแม่น จบกลับมาตอนเรียนจะเจอคำถามว่ายามใดสิจบ จบมาจะเจอคำถามว่ายามใดสิเฮ็ดเวียก
อีกคำถามหนึ่ง
จบอีกถัดไป up level ขึ้นยามใดสิแต่งงาน up level ขึ้นอีกกดดันหมู่มีผัวแล้ว
ยังได้
up level อีกเฒ่าแล้วบ่มีไผเอาแล้ว
นี่คือป้าข้างบ้าน
นี่ ป้าของบ้านแต่ว่าแม่นี่เข้าใจกับเราทุกอย่าง
บ่เป็นหยังคือเพียงแต่ว่าเราจะใช้ชีวิต อย่างที่บอกอ้ายไปอ้ายบอกไปหั้นแหละเวลามีคู่ชีวิตทั้งทีหั้นนะต้องเลือกคนที่ดีที่สุดคิดว่าดีที่สุดสำหรับเราหั้นนะ
เฮ็ดให้เรามีความสุขที่สุดแม่นบ่
บ่ หมายความว่า จะแม่นไผก็ได้หั้นนะบ่แม่นเดะแม่นบ่เรื่องคู่ชีวิตบ่แม่นเรื่องลิ้นๆเดะ
แม่นแล้ว
บ่แม่นสิอยู่มื้อหนึ่งมื้อเดียวเราสิได้เห็นหน้ากันไป จนฮอดมื้อหมดลมหายใจเพราะฉะนั้น
จากกันแม่นบ่
เราก็เลือกคนที่ดีที่สุดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองแหละ
และตอนนี้คือดีที่สุดแล้ว <laughs> ตอน
ดีที่สุดสำหรับฉัน ตากล้อง
ฉันเขินอะทุกคน
โอ้ย <laughs> อะไรวะ
เขินแท้ๆ
<laughs> คือ
เขินแทนมิตุนะ
มื้อนี้มีอัน นั้นมีอันทีมงานของ
ทีมงานบ้านนา
บ่าวเอเนาะทีมงานบ้านนาเพิ่นมายามเนาะตอนนี้เพิ่นนอนพักผ่อนอยู่เมื่อคืนนี้จัดหนัก
แม่น พาเขาไปลิ้นบุญนู่นนี่นั่นเนาะ
เดี๋ยวว่างๆแล้วสิเฮ็ดคลิปนำกันเนาะมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสแล้วก็นี่มานั่งร่วมกับนางมีโต มีโต
อาคาจะเอิ้นอะไรเอาเอิ้นซื้ออาคาแบบ
มีโต
แจ้งๆดู
มีโด
มีโด อาคาจะเอิ้นว่ามีโดเนาะ มีโดแปลว่าหยังคนตุ้ย
มีโดแม่นบ่แม่น บ่แม่นคนตุ้ย
มันคนตุ้ยคนอวบ
อวบๆแม่น
แปลว่าคนน่าฮักน่าฮักนะ
อวบ
ๆอืม
ถ้าแบบย้อน
ปิ้วใช่
กลับไปเมื่อประมาณ20ปีที่แล้ว30ปีที่แล้วนี่อาคาบ่มักคนแบบสูงๆผู้หญิงสูงๆนี่เอาผัวยากเด้อ
อ่าแม่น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 
ได้ผัวยาก จับแบบว่าเขามักสไตล์แบบนี่แหละมีตู้มีโตแบบประมาณ
ไม่สูงเกิน ไม่อ้วนเกิน
เขาบ่มักคนสูงล่ะคนอาคาตะกี้นะ
ไม่ดำเกิน ไม่ขาวเกินค่ะทุกคน
เขาจะมักคนแบบว่าอวบๆนิดนึงเนาะ
แม่น
แบบว่าสเปคของผู้ชายอาคาตะกี้เด้
แม่น
ถ้าว่าผู้ใดสูงๆนี่เขาเอิ้นว่า
สูงๆจอยๆเขาบ่เอา
เตลังคือเสาเรือนคือเสาบ้าน
แล้วเขาจะเชื่อว่าคนจ่อยๆสูงๆหั่นบ่แข็งแรงเบกเข้าไปนำบ่ไหวหั้นนะ พออาคาถึงแล้วนี่ได้เปเข้าได้เปน้ำได้ผู้หญิงก็ได้เฮ็ดได้
แม่น
เฮ็ดเวียกหนักกว่า
สเปค
แม่น
ผู้ชายอีกเด้
แม่น
สเปคมันก็ผ่านไปแบบว่าเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
แม่น
ตอนนี้ก็2023แล้ว
แม่น
หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย เนาะ
เปลี่ยนไปตามกาลเวลา คือคนเฮาหั่นแหละแก่ขึ้นแก่ลง
นี่แหละ เดี๋ยวก็เขี้ยวก็ไปเบิด
เออ
ไปเราเล่มหนึง
เดี๋ยวนี้ไปแล้ว เนื่องจากว่ากินขนมหลายเนาะ
กินขนมหลายจนแบบว่าเป็นเขี้ยวแมง ไปหมดละไปเล่มนึงทีนี้
อายบ่
หึ
อายบ่
บ่มีใครเห็น
อยู่ทางใน
อยู่ไหน
เลิก
เลิก
เขียนเศร้านะ
ที่สุด
ให้เห็นคนเดียว
<laughs> เขียนเศร้า
ไปถามลกเขาบ่ลกให้เพราะว่า
มัน
ตาทรงตำมาในมื้อนั้นนะ
อ๋อ
พอดีไอ้ขี่รถหมดมื้อเด้บ่ได้พักผ่อน ก็เลยบ่ได้ลก บ่เป็นหยัง
คันลกก็ดีบ่ซั่น
ลกคันลกก็ดีกะมันบ่เจ็บแน่แต่ว่าเขาบ่กล้าลกอะนะ
อืม เป็นยังไงคะคิดถึงพวกเราสองพี่น้องหรือเปล่าจื้อได้ว่า
บ่
คลิปแรกที่ไปออกนำอัน พี่AKHA NOIคือ
เฮ็ดข้าวฟืน
เฮ็ดข้าวฟืนบ่
อืม
อ๋อๆๆๆ
เฮ็ดข้าวฟืนนางเอกคนแรกของเราเลยนี่
แม่นจากนั้น
3-4 ปีที่แล้วเนาะ
ก็พาไปอันหยังก็บ่อนเขากักโตแม่นบ่
เออ
ไปกินต้มไก่
ไปกินต้มไก่อันนางบุญมีกักโต
อืม อืมเอื้อยกักโต
เอ้ยมาแต่ ห้วยทรายแล้วก็กักตัวตอนนั้น
เออแม่นๆๆ
ตอนนั้นพอดีมีอัน โคโรนามาครั้งแรกๆเลยตอนนั้นเลย
แม่นกำลังระบาดเนาะ
ไปเขาไปกักตัวเขายังไปกินเบียร์เซ้ย
แม่นไปกินเบียร์นำเอื้อยเขา
อืม
แล้วก็ตากล้องก็เข้าใจว่าเราสองคนเราสองอ้ายน้องเป็นแฟนกัน
เออ
ตอนอ้ายไปจีบเขายังคิดแนวนั้น
แล้วก็หลายคนคิดว่า หลายคนแบบว่าลงกันเด้มีตู้กับมีโต้เลยว่าคิด
ลง
ตอนนี้
ว่ามันคน
กัน
เขายังสับสนอยู่
คนเดียวกัน
แม่นเราสองคนอยากคล้ายๆคือกันเนาะ
ถ้าเป็น FC แท้ๆเขาจึงรู้
อืม
อืมอืม
แม่น บางคนแชตหามิตุไปแชตหามิโตะไปแชตหามิโตะมิตุจั่งนี้อยู่เนาะ
เออ
อืม
เห็นอยู่แซทไมเดอร์เออเออมันก็ อยู่เมืองรองอะนะ
มี เออ
น้องไปแล้วก็ท่วงอันนี้
แม่นเขา
อยู่หานแฟนต้าแม่นบ่
เออแฟนต้า
เออที่จริงบ่แม่นเฮา
เออ
เขาบ่ได้ไป
ว่าเห็นเอยอยู่เฟซตาเด้อเห็นคอมเมนต์อยู่ TikTok บ่แม่นข้อย
เออ
<laughs> นายผู้นี้
<laughs> แล้วอันปีแล้วอันมิโตไปบ้านอันมิตุเนาะอยู่เมืองสิงห์แล้วก็แม่ๆเขามาเบิ่งหลายใช่บ้านมิตุนะเขาคนแปลกไปแล้วเขาจะพากันมารุมเบิ่งได้
อืม
อืม
เออ
แบบคนแปลกหน้าไปแล้วอันนี้กับน้องชายไปนำกันพอดีไปฮอดแล้วก็บ่ฮู้จักเขาจักคนเลยแต่ที่จริงนะบ้านนั่นนะแม่นคนพี่น้องอันมิตุจะหลายเลยอยู่บ้านนั้นนะ
ผู้ดื้อผู้ดื้อ
เออผู้ดื้อหลายเลย
แม่นหลายหลายหลาย
อันแล้วอีแม่ว่าอันผู้ดื้อหลายเด้อไปซอกหาเอาแต่ว่ามื้อนั้นหั่นบ่ได้ไปซอกไสเลยไปฮอดแล้วก็ไปนอนเฮือนอัน ไปพักเฮือนอันเขาเจ้าอยู่เบื้องซ้ายมือประมาณหลังที่3หรือหลังที่4นี่แหละ แล้วเขาเจ้ามนุษยสัมพันธ์ดีแฮงๆทุกคนแล้วก็ต้อนรับเฮาดีทั้งๆที่แบบเฮาเป็นคนแปลกหน้า แต่ว่าคนที่แปลกกว่าเขาต้อนรับดีคือชาวบ้านพากันมารุมเบิ่ง โอ้โอ้บอกว่าเฮาน่ะคือมีตู้เฮาน่ะคือมีตู้ว่าซั่น
เออ
ฉันคือตรงไหน
มื้อนั้นคือเฮามาทางนี้
เออแล้วตอนนั้นนี่มีตู้มานี่อันนี้แหละสลับไปพุ่นสินะ
มีงานหยังงานอันนั้นตัว
งานอันตระกูล
ตระกูลเนาะ
งานตระกูลอันมิโตเนาะเขาจัดงานอยู่หั่นแล้วก็ไป
อืม อ่า นี่แหละทุกคน มาอัปเดตชีวิตแต่ละคนให้ได้ไปบัดได้รับได้ชมกัน
จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้เพียนแน่ว่าซั่นพี่อาข่าน้อยมีบ้านมีสวนมีเมียแล้วก็กำลังจะมีลูกแต่ฉัน
เนาะ โอ้ มีลูกเป็นของมีเมียเป็นของตัวเองแล้ว
โสดเออมีเมียเป็นของตัวเองแล้วก็มีลูกเป็นของตัวเอง
บ่รีบบ่รีบค่อยๆนะ
รีบบ่รีบบ่รีบคุยกันไปก่อนสัก10
เออค่อยๆบ่ฮีบบ่ฮีบแล้วก็เดี๋ยว
ปี <laughs> จนแขวร้อน
เห็น <laughs> ฮุบฮุบฮุบ
เห็นเนี่ย บ่เอาบ่ให้เบิ่งได้บ่
เออ ยังบ่ฟ้อยังบ่ฟ้านะ
เออ
แล้วก็ฮอดอัน เอ๊
<laughs> มันหยังฮอดเนี่ยเออ
ผมงอกแล้วแล้วก็จึงเข้างานแต่งบ่เป็นหยัง
แม่นๆๆ
คนเรานี่แบบว่าอยู่คนเดียวมันก็แบบว่าถ้ามีความสุขก็อยู่คนเดียวไปก็ได้แม่นบ่
มีความสุขแล้วก็
สมัยนี้เอามีครอบครัวมาก็ภาระเต็มนะ
รู้สึกว่าน่าจะทำลายกำแพงนี่คือสิยากแล้วเพราะว่า
อืม
ชินกับการอยู่คนเดียวคันถ้าเว้าแท้ๆนี่โตบ่เคยมีแฟนเลย
อืม
บ่เคยมีแฟนเลย
บ่มีมีแต่คนล้มซื่อๆนะ
มีแต่คนลมแต่ว่าบ
บ่เคยเปิดตัวแฟนบ่
่แล้วก็บ่เคยพัฒนากลายเป็นแฟนจักคนเลยแบบลมแล้วก็บ่เข้าใจก็แค่คนละทางแล้วคล้ายๆคือว่า เป็นคนที่แบบว่าย้านความรักแด่
อา
ย้านความรักย้านความสัมพันธ์เพราะว่าเป็นคนจริงจังเนาะคันถ้าคิดว่า
ถ้าคนที่เข้ามาเขาแบบมาแบบเล่นๆมาแบบบ่จริงใจถ้ามื้อหนึ่งแบบมีหยัง
เออๆๆแม่นแม่น
เกิดขึ้นเราก็สิย้านรับบ่ได้แม่นบ่
แม่นเป็นคนที่แบบว่ากังวลไปก่อนหั้นน่ะก็เลยว่าเลือกที่จะบ่มีแฟนตลอดมาเลยคันถ้าเป็นแฟนกับไผจักคนหนึ่ง นี่จะเป็นแฟนคนแรกเลย มีแต่คนลมเนาะผ่านมาบ่เอิ้นว่าแฟน
ติดต่อมาได้ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ตอนนี้ก็มีแค่คนลมไม่มีแฟน
<laughs> แต่ว่า เอาคนจริงใจได้
เอาคนจริงใจแล้วก็ support ได้
<laughs> เออเดี๋ยวผู้ใดมาเฮ็ดให้ผิดให้น้องสาวผิดหวังนี่มีปืนเด้อ
อืม support ความรู้สึกเก่งๆเนาะเงินคำเดี๋ยวเราไปจ้างจีนนำกันเด้อ ไปลกหญ้าหรือว่าไปแบกกล้วย
ลกหญ้าไปดำนา
ไปดำนาลกหญ้าแบกกล้วยอู้มีบ่อนเฮ็ดเวียกหลายเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เฮาคอยไปหานำกัน
ไอ้พร้อมบ่เนาะ <laughs> แม่นแม่นแม่น ถ้าว่า ถ้าบ่ขี้คร้านเนาะ
พูดถามคือกัน
บ่ตายเขาว่าอาชีพหยังก็แล้วแต่คนเฮา
แม่น แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวสิอัปเดตให้ทุกคนไปว่าได้เบิ่งไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ
แม่นเฮาจะหาเวลาเฮ็ดคลิปนำกันเนาะ
โดนๆก็ให้มี จะหาเวลาเฮ็ดคลิปนำกัน
อืม
หลายคนถามก็เลยนี่พามา
แม่น
ยังผู้งามอยู่
哎，那去，
แม่น
咋个好？
อู้อีแม่
<laughs>
อีแม่เอาอาหารมาให้น้องอัน
ไอ้ส่วน
ไอ้ส่วนไอ้ส่วน
ส่วนกินข้าว
ไอ้ส่วนกินข้าวไอ้ส่วนกินไหม
ขอบใจแม่เด้
อ๋อ
ไอ้ส่วนมายาม
พาไอ้สวนมายาม
คนจะให้แม่ในมีอะไรให้มันใจเออ
啊，
อ๋อ
แม่นั่นแหละ
这你们错年的俺都。
เป็นเจียงเอา
อืม โอเคทุกคนประมาณนี้ทุกคน ทำมายาม นี่โดนๆมา
มายามแล้วคิดฮอดคือกัน
เดี๋ยว อันนั้นเราสิหาเวลาว่างๆเอาเฮ็ดคลิปร่วมกันเอาสิบ่หายปะ
ว่างบ่ว่างก็จะเฮ็ดมื้อนี้แหละฝากติดตามเลยเฮาจะเฮ็ดคลิป หลายๆ EP เลย
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวเราสิไทยนำทีมงานมันนาแด
ทีมงานบ้านนาแดแมน
โอเค ได้ละ
ไผมักก็
บ๊ายบาย <laughs> เออติดตามน้องมิโต้แด
กดไลค์กดแชร์เด้อ เอาติดตามน้องเด้ปิ้งไม่ต้องค่ะเกิเด้อ
มิโต้อาคาเกิล
จะขอลาแล้ว
<laughs> ไป
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
โอ้